สวัสดีหมู่เฮาทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย ก่อนไปดูภาพรวมตลาดกันอยากจะบอกว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมีกิจกรรมแจกบัตรฟรีอยู่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเพิ่มความรู้นะด้านเทคนิคการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ก็จะเป็นบัตร 5 ใบนะครับเข้าเวิร์กช็อปเข้าห้อง Technical and Trading ในงาน Better Trade 2025 ที่บริษัทเรานะครับจัดขึ้นทุกปีนะปีนี้นะครับจัดขึ้นที่ไอคอนสยามชั้น 7 ห้องเวิร์กช็อปนี้ก็จะมีคุณวชิระเมธนะครับจากบริษัท Online Asset เรามาสอนในหัวข้อ AI Power Trading จากนั้นจะเป็นคุณสแตมนะครับจาก Bitkub Lab มาในหัวข้อ Crypto 101 รู้จักโลกคริปโตแบบไม่ต้องเสี่ยงก่อน ตบท้ายด้วยอาจารย์เอ็มนะครับจากเพจติดเล่าเรื่องลงทุนกับ Quant Trading 101 วิธีหาผลตอบแทน 10%ต่อปีแบบไม่เสี่ยงแล้วก็ไม่ scam โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม กิจกรรมแจกบัตรก็ง่ายแสนง่ายนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์นะคลิปรอบวันทันคริปโตเท่านั้น แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าทำไมถึงมาลงทุนในตลาดคริปโตนะครับแล้วก็เหรียญแรกที่ซื้อเนี่ยคือเหรียญอะไรคอมเมนต์ได้แค่คนละ1ครั้งนะครับถ้าคอมเมนต์ซ้ำในคลิปใหม่ก็จะนับแค่ครั้งเดียวนะผมก็จะสุ่มผู้โชคดี 5 คนนะครับที่ทำตามเงื่อนไขกิจกรรมเมื่อกี้แล้วก็จะประกาศผลในคลิปวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนะถ้าใครได้รางวัลเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกวิธีรับบัตรเข้างานนะครับในคลิปนั้นอีกทีนึงยังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับมาดูบิตคอยน์วันนี้ก็ผงกหัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ Ethereum ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้แถว 4,000 ดอลลาร์เหลือ 2 สัปดาห์สุดท้ายแล้วมาดูสถิติ Uptober ปีนี้กันหน่อยหนักจริงนะครับปีนี้ไม่ moon เหมือนอย่างที่คุยกันไว้นะลบอยู่ 5% นะครับส่วนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเนี่ยก็เหมือนจะ 50-50 นะแต่เพื่อนๆในคอมมูช่อง YouTube ของเรานะครับส่วนใหญ่มองว่าขาขึ้นรอบนี้ยังไม่จบบริบูรณ์นะหมู่เฮาก็ยังมีความหวังนะครับไปกันต่อเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม Fear and Greed Index วันนี้ก็ 29 เท่าเดิมนะครับเพิ่มเติมคือลุงทรัมป์เนี่ยเตรียมไปคุยกับพี่สีเร็วๆนี้ล่าสุดแก confirm แล้วนะครับอเมริกาเนี่ยเตรียมไปคุยกับจีนที่งานประชุม Asia Pacific Economic Cooperation หรือ APEC นะครับณกรุงโซลเกาหลีใต้ 31 ตุลานี้ ซึ่งจะเป็นการพบปะกันของเหล่าผู้นำประเทศมหาอำนาจนะครับรวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยนะแถมแกยังบอกว่าอเมริกาจะไปได้สวยกับจีนนะครับถ้าดีลออกมายุติธรรมทั้งสองฝ่ายอ้าวแล้วถ้าดีลไม่ดีเนี่ยออกมาไม่สวยนะครับก็คงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดสิ้นเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีการล้างพอร์ตอีกครั้งใหญ่ให้เราเห็นอีกครั้งก็เป็นได้มาดูข่าวคริปโตของเรากันบ้างดีกว่านะครับถ้าใครจำกันได้นะตอนต้นเดือนกันยาเนี่ยมีข่าวว่าเฟดเตรียมนัดประชุมใหญ่นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีหัวข้อคริปโตอยู่ด้วยชื่อการประชุมนี้ก็คือ Payment Innovation นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 21 ตุลาตามเวลาอเมริกานะก็น่าจะตรงกับวันที่ 22 บ้านเรานะครับซึ่งก็ได้มี agenda ออกมาแล้วนะครับว่าใครจะมาพูดในหัวข้อไหนอะไรยังไงบ้างหัวข้อแรกก็คือการเชื่อมโยงระหว่างการเงินดั้งเดิมนะครับกับระบบสินทรัพย์ดิจิทัลที่จะมีเซอร์เกย์ นาซารอฟนะ CEO Co-founder ของ Chainlink ไปจนถึงนะครับ CEO แล้วก็หัวหน้าของสถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ยก็มาหัวข้อนี้ 1 ชั่วโมงช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับที่ธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเช่นบล็อกเชน smart contract ต้องมีมาตรฐานอะไรยังไง การกำกับดูแลต้องเพิ่มตรงไหนนะครับ การผสานกับระบบเก่าเนี่ยจะทำยังไงต่อ น่าจะมีให้เห็นกันนะครับ เพราะระบบเก่าเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ ต้องหันมาด้าน digital asset นะ DeFi Tokenization ไม่งั้นตามชาวบ้านเขาไม่ทันแน่นอน ส่วนช่วงสายเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อ use case ของ stablecoin นะครับ แล้วก็โมเดลธุรกิจจะมีชาลส์แคสคาเรล่านะ ผู้ร่วมก่อตั้ง CEO Paxos คีธาเบิร์ดประธาน Circle นะ CEO Dollar App แล้วก็ตัวแทนจากแบงค์ที่จะพูดเรื่องการใช้งานจริงของ stablecoin นะครับ เช่นการชำระเงินข้ามประเทศนะ การโอนเงินระหว่างกันมันเร็วขึ้นอะไรยังไง แล้วก็โมเดลธุรกิจนะครับ เช่นใครเป็นผู้ออกเหรียญแล้วก็ใครเป็นคนถือเงินสำรองไว้ การดูแลและความปลอดภัยของเงินที่ back นะครับ ความเสี่ยงของการหลุด peg เป็นต้นนะ คิดว่าหัวข้อนี้เนี่ยทางเฟดน่าจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ เพราะอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินดิจิตอลยุคใหม่นะที่อเมริกาแล้วก็เฟดเนี่ยอาจจะเอาไปใช้งานได้ในอนาคต ช่วงบ่ายเริ่มมาจะเป็นหัวข้อ AI ในระบบการชำระเงินนะครับ โดยจะมีป้าแคที่วูดจาก ARK Invest นะเอเลเซียฮาสนะครับ CFO ของ Coinbase เอมิลี่แซนหัวหน้าฝ่าย AI ของ Stripe แล้วก็ตัวแทนของฝั่ง Google Cloud นะครับ ก็ให้ความร่วมมือนะครับในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งจะมาพูดถึงการใช้งาน AI ในระบบการชำระเงินนะครับว่ามันช่วยตรวจจับแล้วก็รักษาความปลอดภัย รวมถึงการทำธุรกรรมที่เร็วขึ้นหรือลดต้นทุนอะไรยังไงทำนองนี้นะ ปิดท้ายด้วยหัวข้อ Tokenized Product นะครับที่จะมีคนจากกองทุนเจ้าใหญ่อย่าง Franklin Templeton นะครับแล้วก็ BlackRock เนี่ยมาพูดเรื่องการ Tokenize Product ทางการเงิน เช่นหุ้นพันธบัตรนะครับไปจนถึง Real World Asset ที่จะแปลงเป็นโทเค็นไว้บนบล็อกเชนนะโมเดลธุรกิจแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่ต้องมีนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ก็เป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดนะครับเพราะเฟดเนี่ยจัดประชุมขึ้นมาเองเลย แน่นอนว่าเขาต้องมองเห็นว่าอนาคตเนี่ยต้องมาแน่ๆนะครับหลังจากการประชุมเสร็จเนี่ยในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรที่ให้เอื้อกับอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็เป็นได้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสุดท้ายสั้นๆนะครับในช่วงบิตคอยลงตอนนี้นะป่าเซลเลอร์คนเดิมคนดีของเราก็ส่งสัญญาณบิตคอยกันอีกครั้ง ถ้าซื้อรอบนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ 2 ของตุลาคมแล้วนะครับหลังๆเนี่ยแกเริ่มซื้อหลักร้อยแล้วแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเงินแกเนี่ยเริ่มร่อยหรอแล้วหรือเปล่า แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยมองยังไงกับตลาดนะขาขึ้นจบหรือยังหรือแค่ย่อก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะสั้นๆ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์มาเสริมกันได้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้รอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้การประชุมกำลังมาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ